สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเล่นได้โคตรดีในการลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษนัดแรกที่ลีคาสลีคุมทีมชั่วคราวเทรนต์โชว์ฟอร์มเยี่ยมพาอังกฤษคว้าชัย ทีมชาติอังกฤษนะครับภายใต้การคุมทีมชั่วคราวของลีคาสลีประเดิมสนามด้วยชัยชนะเหนือสาธารณรัฐไอร์แลนด์สองประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกโดยเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาจากสโมสรลิเวอร์พูลทำผลงานได้อย่างโดดเด่นโดยมีสถิติการแย่งบอลกลับขึ้นมาได้ถึงเจ็ดครั้งและสร้างสรรค์โอกาสทำประตูกับเพื่อนร่วมทีมถึงสองครั้ง ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เทรนต์จะได้รับการยอมรับจากทีมอังกฤษและเป็นตัวจริงหากแบ็คขวารายนี้จะต้องเดินทางไปแข่งขันรายการต่างๆกับทีมชาติอังกฤษเป็นประจำเขาควรได้รับโอกาสลงเล่นในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยที่สำคัญลีคาสลีควรให้เทนส์อเล็กซานเดอร์โนเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาตามธรรมชาติของเขาพร้อมกับให้มีอิสระในการเติมเกมรุกและการสร้างสรรค์โอกาสด้วยการส่งบอลและวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมของเทรนส์ ไม่ควรกลับไปใช้ไคล์ วอลเกอร์อีกต่อไปแล้วเนื่องจากอายุเยอะมันถึงเวลาแล้วที่นักเตะรุ่นใหม่อย่างเทรนส์จะเข้ามารับช่วงต่อและสร้างอนาคตที่สดใสกับทีมชาติอังกฤษโดยการลงเล่นเป็นตัวจริงโดยเกมในค่ำคืนที่ผ่านมาของทีมชาติอังกฤษลีคาสลีกุนซือชั่วคราวของทีมชาติอังกฤษได้ใช้งานเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนในตำแหน่งแบ็คขวาแต่พอเริ่มเกมบุกในการขึ้นเกมเทรนส์ก็หุบเข้ามาเป็นมิดฟิลด์ตัวออกบอลจากหลังไปแนวรุกและประตูขึ้นนำของอังกฤษก็มาจากการวางบอลที่ยอดเยี่ยมของเทรนส์แม้จะไม่ใช่ลูกแอสซิสต์แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการได้ประตูนี้การออกบอลของเทรนส์ไปแนวรุกนี่โคตรอันตรายจริงๆถ้าแม่นยำกว่านี้หน่อยน่าจะดูอันตรายมากขึ้นกว่านี้มากเลยล่ะครับ ส่วนเควินเคโลเฮอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติไอร์แลนด์ก็คือผู้เล่นลิเวอร์พูลอีกคนหนึ่งที่ติดทีมชาติโดนไปสองลูกแล้วและเป็นสองลูกที่แนวรับไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริงๆใน สี่สิบห้า นาทีแรกเรามาดูสถิติการเล่นของเทนส์อเล็กซานเดอร์โนในการออกสตาร์ทเป็นแบ็คขวาตัวจริงกับทีมชาติอังกฤษในรอบ สี่ ปีในเกมที่เอาชนะทีมชาติไอร์แลนด์ สองศูนย์ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับ ลงเล่น เก้าสิบ นาทีเต็มในสนามนะครับสัมผัสบอลทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ครั้งซึ่งมากที่สุดในสนามผ่านบอลสำเร็จ แปดสิบเอ็ด ครั้งจากทั้งหมด เก้าสิบสาม ครั้งความแม่นยำในการผ่านบอลคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายคู่แข่ง สิบ ครั้งชนะการดวล สาม ครั้งจากทั้งหมด สี่ ครั้งวางบอลยาวสำเร็จ เจ็ด ครั้งจากทั้งหมด สิบสอง ครั้งแย่งบอลกลับขึ้นมา เจ็ด ครั้งสร้างโอกาส สอง ครั้งชนะแท็กเกิล สอง ครั้งจากทั้งหมด สอง ครั้ง เกมนี้เทนส์อเล็กซานเดอร์โนยืนในตำแหน่งแบ็คขวาเต็มตัวแต่ก็ขยับเข้ามาทางด้านในเพื่อเล่นเป็นมิดฟิลด์เมื่อทีมเดินหน้าบุกเข้าใส่เพราะอังกฤษจะเล่นหลังสามในทันทีที่เปิดเกมรุกแม้บอลสั้นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อาวุธในการครอสบอลหรือการวางบอลยาวนั้นเป็นหนึ่งอาวุธเด็ดที่อันตรายสำหรับทีมชาติอังกฤษเลยก็ว่าได้เทรนส์วางบอลแม่นยำจริงๆในลูกยาวและการครอสบอลและถ้าละเอียดมากกว่านี้น่าจะดูอันตรายต่อคู่แข่งมากยิ่งขึ้นนะฮะ ด่วนอิบราฮิมาโกนาเต้โดนสื่อฝรั่งเศสสับเละหลังโชว์ฟอร์มห่วยแตกได้คะแนนแค่ สาม คะแนนจากคะแนนเต็ม สิบ แถมยังผิดพลาดร้ายแรงอีกต่างหากทีมชาติฝรั่งเศสนะครับพ่ายแพ้ต่อทีมชาติอิตาลีในศึกเนชั่นลีกแม้ว่าจะขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่ ยี่สิบ วินาทีแรกของเกมก็ตามโดยอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังลิเวอร์พูลโดนสื่อฝรั่งเศสวิจารณ์อย่างหนักหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวังในเกมนี้ ทีมชาติฝรั่งเศสขึ้นนำไปก่อนนะครับอย่างรวดเร็วจากประตูของแบลสลีย์บาโกลาในช่วง ยี่สิบ วินาทีแรกของเกมแต่ทว่านั่นก็เป็นเพียงแค่ความหวังริบหรี่ของรองแชมป์ยุโรปเท่านั้นเพราะอิตาลีมาได้ สาม ประตูรวดในพาร์คเดฟรังซ์โดยได้ประตูจากเฟเดริโก ดิมาโกตีเสมอกับอิตาลีด้วยลูกวอลเล่สุดสวยในนาทีที่ สามสิบ ก่อนที่เดวิเดฟารัตเตซีและโจโคโมรัสปาโดรีจะมาบวกเพิ่มในครึ่งหลังทำให้อัสซูรี่ทีมชาติอิตาลีเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปอย่างน่าจดจำโกนาเต้ไม่ได้ลงเล่นกับฝรั่งเศสในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เลยนะฮะ แต่เขากลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีกับต้นสกัดอย่างลิเวอร์พูลจนได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงเคียงข้างวิลเลียมซาลิบาของไอเปนอาร์เซนอลในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกับทีมชาติฝรั่งเศสแต่ว่าเขากลับโดนวิจารณ์อย่างหนักจากความผิดพลาดในสองประตูแรกของอิตาลี ประตูที่เสมอของอิตาลีเกิดขึ้นจากการที่ดิมาโกเล่นชิง หนึ่งสอง กับซานโดโตนาลีก่อนที่จะซัดวอลเล่ผ่านมือไมส์เมยองเข้าไปตุงตะข่ายซึ่งโกนาเต้ก็โดนวิจารณ์ว่าประกบโตนาลีไม่ดีพอจนทำให้โตนาลีมีพื้นที่จ่ายบอลขึ้นหลังได้ เช่นเดียวกันกับโกนาเต้ก็ยังมีความผิดพลาดจากการปล่อยให้ฟารัตเตซี่หลุดไปยิงประตูชัยกับอิตาลีในครึ่งหลังประกันหลังในวัย ยี่สิบห้า ปีโกนาเต้รายนี้โดนนักข่าวฝรั่งเศสวิจารณ์อย่างหนักโดยหลายสำนักให้คะแนนเขาเพียงแค่ สาม คะแนนจากคะแนนเต็ม สิบ เท่านั้น สื่อฝรั่งเศสวิจารณ์การเล่นของโกนาเต้อย่างไรบ้าง โดยเริ่มจากสื่อฮัมส์เดอมัสวิจารณ์ว่าก็มีความผิดพลาดร้ายแรงหลายครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสองประตูแรกเขายังไม่สามารถสื่อสารกับโค้ชได้ซึ่งทำให้อิตาลีครองเกมรุกในฝั่งนี้ของสนาม ส่วนยูโรสปอร์ตฟันวิจารณ์โกนาเต้ว่าเขาปล่อยให้โตนาลีมีเวลาเล่นมากเกินไปจนนำไปสู่การตีเสมอและเปิดพื้นที่กับฟารัตเตซี่ทำประตูที่สองโดยรวมแล้วเขาทำให้ทีมอ่อนแอลงด้วยการยืนตำแหน่งที่ไม่ดี สื่ออย่างเลอปาเลเซียงวิจารณ์ว่ากองหลังลิเวอร์พูลทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างแท้จริงเรารู้สึกว่าเขาลังเลในการยืนตำแหน่งไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยเหมือนกับการป้องกันประตูของฟารัตเตซี่ที่เขาประกบตัวล้วมจนเกินไป ส่วนสื่ออย่างฟุตแมกกาโตวิจารณ์ว่าในการเสียประตูตีเสมอเขารู้สึกว่าเขามีปัญหาเล็กน้อยในการประกบตัวเช่นเดียวกับประตูที่สองที่เสียไปซึ่งเขาอยู่ข้างหลังฟารัตเตซี่ก็โดนวิจารณ์อย่างหนักเลยนะฮะสำหรับอิบราฮิมาโกนาเต้นะฮะยังไม่ปังกับทีมชาติ ด่วนเอ็มบิโมนะครับสู่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลขึ้นนำในการคว้าตัวดาวเตะเบรนฟอร์ดข่าวด่วนนะฮะเอ็มบิโมซอแววย้ายทีมลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งและมีภาษีดีที่สุดไบรอันเอ็มบิโมนะครับกองหน้าของเบรนฟอร์ดตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปยังลิเวอร์พูลในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาบอกใบ้ว่าเขาอาจจะเปิดใจที่จะย้ายออกจากทีมไบรอันเอ็มบิโมไม่ได้ปิดบังความทะเยอทะยานของเขาโดยเขาเคยกล่าวว่าผมอยากจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกสิ่งเป็นไปได้ด้วยประวัติศาสตร์และการผ่านเข้ารอบไปเล่นในรายการแข่งขันสโมสรชั้นนำของยุโรปเมื่อเร็วๆนี้ลิเวอร์พูลอาจมีภาษีเหนือกว่าในการคว้าตัวเอ็มบิโมท่ามกลางการแข่งขันจากอีกสองทีมยักษ์ใหญ่ลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและอาร์เซนอลต่างกำลังให้ความสนใจในตัวเอ็มบิโมโดยทั้งสามทีมต้องการเสริมทัพด้วยการคว้าตัวดาวเตะของเบรนฟอร์ดรายนี้เข้ามาร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ก่อนหน้านี้นะครับเอ็มบิโมก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลมาแล้วครั้งหนึ่งในช่วงต้นปีเขาได้ให้สัมภาษณ์กับเลกิฟถึงช่วงเวลาของเขาที่เบรนฟอร์ดไว้ว่าผมอยู่ที่เบรนฟอร์ดมานานห้าฤดูกาลแล้วเป็นสโมสรที่ช่วยให้ผมเติบโตและก้าวไปข้างหน้าผมต้องการลงเล่นในรายการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดในสโมสรที่ดีที่สุดและยังคงน่าสนใจที่จะเห็นทีมใหญ่ๆสนใจในตัวผมเราจะรอดูกันต่อไป เอมิโมยังได้เล่าถึงวิธีที่เอเย่นต์ของเขาทำให้กับเขาสนใจในโครงการที่มีความทะเยอทะยานเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยทีมงานได้เดินทางไปพบเขาที่ฝรั่งเศสและโน้มน้าวใจเขาได้สำเร็จอย่างไรก็ตามการปรับตัวไม่ใช่เรื่องง่ายแม้ว่าเขาจะเก่งภาษาอังกฤษในระดับโรงเรียนแต่การสนทนาในชีวิตจริงก็เป็นเรื่องท้าทาย เขาทะเยอทะยานความทรงจำถึงช่วงเวลาของเขาในอังกฤษผมมีฤดูกาลแรกที่ยอดเยี่ยมที่นี่ฤดูกาลที่สองค่อนข้างตกต่ำฤดูกาลที่สามดีขึ้นและฤดูกาลที่แล้วทำให้ผมเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นการพัฒนาความมุ่งมั่นของเอมิโมทำให้เขาเป็นหนึ่งที่หมายปองหลายทีมชั้นนำและการตัดสินใจครั้งต่อไปของเขาจะเป็นที่จับตามองของแฟนบอลทั่วโลก เจอร์เก้นคล็อปกลับมาคุมทีมข้างสนามอีกครั้งซึ่งสร้างเสียงหัวเราะด้วยแผนสุดฮา เจอร์เก้นคล็อปนะครับอดีตกุนซือลิเวอร์พูลเพิ่งอำลาทีมไปเมื่อจบฤดูกาลก็ได้กลับมาสวมบทบาทผู้จัดการทีมอีกครั้งในเกมอำลาของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อดีตต้นสังกัดเก่าของเขาแม้จะไม่ได้กลับมาคุมทีมอย่างเป็นทางการแต่เจอร์เก้นคล็อปก็ตอบรับคำเชิญให้มาคุมทีมในเกมอำลาของลูคัส ปิเชกและยาคุส บาลาชิสคอฟสกี้สองนักเตะคนสำคัญในยุคที่เจอร์เก้นคล็อปยังคุมทีมอยู่ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นภาพของเจอร์เก้นคล็อปที่กำลังยืนวางแผนหน้ากระดานพร้อมกับเขียนแท็กติกง่ายๆอย่างแผนเท่ากับชนะและยิงเอาให้ได้ได้สร้างความขบขันให้กับแฟนบอลในโลกโซเชียลมีเดียเป็นอย่างมากเกมอำลาที่สนามซิกแนลอินโนนาพาร์คเต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองทีมของบาลาชิคอฟเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ ห้าสี่ แฟนบอลต่างร่วมกันส่งความรักและกำลังใจให้กับเจอร์เก้นคล็อปและนักเตะคนอื่น ถึงแม้จะกลับมาคุมทีมในเยอรมันบ้านเกิดเป็นการชั่วคราวแต่อนาคตในการคุมทีมของเจคอบยังเป็นเครื่องหมายคำถามเจคอบเคยกล่าวไว้ว่าเขาตั้งใจที่จะพักผ่อนเป็นระยะเวลาหนึ่งปีก่อน ตอนนี้ผมเลิกเป็นคนแล้วนะผมไม่ได้ลาออกเพราะเบื่อแค่อยากจะพักเฉยๆผมเคยคุมทีมดังๆมาเยอะแล้วเจคอบกล่าว อาจจะคุยกันใหม่ในอีกไม่กี่เดือนผมยังอยากทำงานเกี่ยวกับฟุตบอลอยู่แหละเอาประสบการณ์ที่มีไปช่วยคนอื่นรอดูกันว่าจะมีอะไรให้ผมทำอีกบ้าง ด่วนลิเวอร์พูลได้แต่งตั้งดิโก้ไปวาโค้ชฝึกทักษะทางเทคนิคคนใหม่ ลิเวอร์พูลได้แต่งตั้งดิโก้ไปวาโค้ชฝึกทักษะทางด้านเทคนิคคนใหม่ของสโมสรแล้วเพื่อทำงานร่วมกับทั้งทีมชุดใหญ่และทีมเยาวชนโดยโค้ชชาวโปรตุเกสในวัย สามสิบแปด ปีรายนี้จะเข้ามาเสริมทัพทีมงานเบื้องหลังของอาร์เนอร์ สล็อตในตำแหน่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาทักษะเฉพาะตัวของนักเตะดิโก้ไปวานะครับเคยร่วมงานกับวิกเตอร์มาตอสโค้ชพัฒนาฝีเท้าระดับสูงที่เพิ่งย้ายจากลิเวอร์พูลไปสู่เลสบูซัลซ์บวกทั้งคู่เคยร่วมงานกันที่ซันตงลู่หนิงในจีนและปอร์โตดิโก้ไปวาเริ่มต้นอาชีพด้วยการทำงานร่วมกับทีมเยาวชนของเอซีมิลานที่ตั้งอยู่ในโปรตุเกสก่อนที่จะใช้เวลาหนึ่งปีที่โมนาโกในฐานะผู้อำนวยการทางด้านเทคนิคในสถาบันการศึกษาหลังจากนั้นเขาก็มีประสบการณ์ทำงานที่หลากหลายทั้งในจีนและโปรตุเกสก่อนจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในที่สุดนะครับการแต่งตั้งดิโก้ไปวาก็เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการปรับปรุงทีมครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้โดยสโมสรหวังว่าประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของเขาจะช่วยยกระดับทักษะของนักเตะและนำความสำเร็จมาสู่ทีมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ลิเวอร์พูลดิโก้ไปวานะฮะ ทอยนี่เสนอความคิดเห็นสุดแสบอนาคตเทนกับลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงลิเวอร์พูลออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างร้อนแรงแต่คำถามที่ยังคงค้างคาใจสำหรับแฟนๆก็คืออนาคตของสามแข้งดังตัวหลักของหงแดงลิเวอร์พูลอย่างโมซาลาห์ เวอร์จิล ฟานไดค์และเทนส์อเล็กซานเดอร์โนจะเป็นอย่างไร ทั้งสามคนเหลือสัญญาแค่ปีเดียวทำเอาแฟนๆหงแดงลุ้นกันตัวโก่งว่าใครจะได้ต่อสัญญาก่อนกัน ล่าสุดนะครับทอยดีนี่อดีตดาวยิงพรีเมียร์ลีกออกมาแสดงความเห็นสุดแซ่บโดยบอกว่าถ้าต้องเลือกเขาจะต่อสัญญากับโมซาลาห์ก่อนและตามมาด้วยเวอร์จิล ฟานไดค์และเทนเป็นคนสุดท้าย เหตุผลของทอยที่นี่ก็คือโมซาลาห์นั้นเป็นดาวยิงระดับโลกหาคนมาแทนที่เขายากส่วนเวอร์จิล ฟานไดค์ก็เป็นกองหลังตัวกลางที่หาตัวจับได้ยากเช่นกันในขณะที่เทนถึงแม้จะมีฝีเท้าดีแต่ก็ยังพอหาคนมาทดแทนได้ แน่นอนว่าแฟนๆหงแดงหลายคนก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นนี้เพราะเทนยังหนุ่มยังแน่นยังพัฒนาได้เยอะแถมเป็นเด็กปั้นของสโมสรอีกต่างหากถ้าปล่อยออกไปแบบฟรีๆก็คงน่าเสียดายแย่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญนะครับเกี่ยวกับอนาคตของสามแข้งตัวเก่งซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้จะส่งผลต่ออนาคตของสโมสรในระยะยาวอย่างแน่นอนนะครับ สื่อเยอรมันปวดลิเวอร์พูลสนกองหน้าใหม่ก่อนโดนไบรตันฉกตัดหน้า ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับได้ให้ความสนใจกองหน้าไมล์ศูนย์ห้าอย่างบรายันกูด้าในตลาดการสแกนนักเตะที่ผ่านมาแต่นักเตะเลือกย้ายไปเล่นกับไบรตันแทน รายงานจากเยอรมันระบุว่าลิเวอร์พูลแสดงความสนใจในตัว บรายันกูด้าในช่วงซัมเมอร์ก่อนที่เจ้าตัวจะตัดสินใจย้ายไปไบรตันคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีก คริสโตเฟอร์นะครับนักข่าวชื่อดังของ Sky Sports Deutschland เปิดเผยรายงานของฟาบิโซโรมาโนที่ระบุว่าหงแดงเคยสนใจอดีตกองหน้าไมล์ศูนย์ห้ารายนี้ แต่ยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรม โดยปัจจุบันนะครับกรูด้าตัดใจย้ายเริ่มทีมไบรตันแทนแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ลงเล่นให้กับเดอะชีกัสเลยก็ตามในขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็คว้าตัวฟาดาริโกเคลียซ่ามาจากยูเวนตุสได้เพียงแค่คนเดียว โดยสำหรับหงแดงนั้นออกสตาร์ทนะครับในซีซั่นใหม่ได้อย่างร้อนแรงโดยเก็บไปเก้าคะแนนเต็มจากสามเกมแรกและยังสามารถเก็บคลีนชีทได้ทุกเกมอีกด้วยนะฮะ สื่อดังวิเคราะห์ซาลาห์เทนส์ฟานไดค์เคยมีโอกาสต่อสัญญาฉบับใหม่มากกว่ากัน สามนักเตะลิเวอร์พูลอย่างโมเมดซาลาห์เทนต์อเล็กซานเดอร์โนและเวอร์จิลฟานไดค์กำลังจะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า นี้ในขณะที่สื่อดังของอังกฤษก็ได้คาดการณ์กันว่าใครจะมีโอกาสที่ได้สัญญาฉบับใหม่มากที่สุดนะครับ สื่อดังอย่างฟุตบอลอินไซเดอร์ได้วิเคราะห์ว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนมีโอกาสสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกมากกว่าโมซาลาห์และเวอร์จิลฟานไดค์ที่สัญญาจะหมดพร้อมๆกันโดยดาวเตะทั้งสามรายต่างอยู่ในช่วงปีสุดท้ายของสัญญาที่แอนฟิลด์และจากสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขาได้รับอนุญาตให้ออกจากสโมสรได้แบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้า อย่างไรก็ตามเว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังอย่างฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานมาว่าลิเวอร์พูลมองว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนจะเป็นกัปตันทีมในอนาคตและสโมสรก็พร้อมที่จะเสนอสัญญาฉบับใหม่และการันตีบทบาทของเขาภายในทีมด้วยในขณะเดียวกันเดอะมาริดกำลังจับตาดูสถานการณ์ของกองหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้อยู่แต่สื่อดังกล่าวเชื่อว่านักเตะไม่รีบร้อนที่จะออกจากลิเวอร์พูลและมีแนวโน้มที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่มากกว่าเพื่อนร่วมทีมอีกสองคนที่อายุเข้าสู่หลัก สามสิบ ปีแล้วนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่แปดกันยายนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ